สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าหม่อมปลื้มชี้สิทธิ์ในการกำหนดชะตากรรมตัวเองอาจจะนำไปสู่การแบ่งแยกดินแดน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลหรือว่าหม่อมปลื้ม ได้เผยแพร่บทความเรื่องสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของตนเองอาจจะนำไปสู่การแบ่งแยกดินแดนเรื่องนี้ แค่ตั้งคำถามก็ผิดแล้วนะครับ หม่อมหลวงณัฐกรบอกว่าอย่างนี้ครับ สิทธิในการกำหนดชะตากรรมตัวเองเนี่ย ฟังดูแล้วเหมือนกับเป็นสิ่งที่สวยหรูนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าจะอธิบายความให้เป็นภาษาที่เข้าใจตรงกันอย่างเหมาะสมมากกว่า มันก็คือสิทธิ์ในการกำหนดที่จะตามใจตัวเองในภาษาอังกฤษเนี่ยสิ่งนี้ เขาเรียกว่า self determination เป็นเหตุผลหนึ่งแล้วก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนซึ่งจะนำไปสู่การกล่าวอ้างว่าการที่พลเมืองกลุ่มหนึ่งอยู่ในประเทศหนึ่งแล้วไม่มีความสุขและไม่ได้สิ่งที่ต้องการพลเมืองกลุ่มนั้นย่อมมีสิทธิ์ในการประกาศเจตนารมณ์ที่จะปกครองตนเอง ด้วยการเสนอคำถามกับพลเมืองกลุ่มนั้นว่ามีความต้องการที่จะปกครองตนเองหรือไม่ เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของ self determination เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ แต่การกำหนดสิทธิตามใจตัวเองเมื่อนำมาใช้ในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะไปสร้างปัญหาด้านความมั่นคงให้กับประเทศต่างๆมากมายหลายประเทศนะครับ เหตุก็เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทุกๆประเทศทั่วโลกล้วนแล้วแต่มีปัญหาเศรษฐกิจล้วนแล้วแต่มีปัญหาทางสังคมรวมไปถึงปัญหาทางการเมืองเท่านั้นแหละครับ เลยทำให้การใช้ชีวิตในประเทศนั้นๆเนี่ยย่อมมีปัญหาตามมาย่อมมีประเด็นที่ทำให้พลเมืองนั้นไม่มีความสุข และไม่พอใจผู้ซึ่งมีอำนาจทางการเมือง เพราะฉะนั้นการที่จะเปิดโอกาสให้มีการตั้งคำถามกับประชาชนว่าต้องการสิทธิในการปกครองตนเองหรือไม่เนี่ยนะครับ มันเป็นคำถามซึ่งแท้จริงแล้วถ้าคุณไปถามคนทั่วไปในมลรัฐใดมลรัฐหนึ่งหรือในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งของประเทศซึ่งมีบูรณาภาพทางด้านดินแดนอยู่เนี่ยมันย่อมมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับที่พลเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอาจจะต้องการแสดงเจตนารมณ์ในการปกครองตนเอง นั่นคือเหตุผลที่ว่าแนวคิดเรื่องของ self determination เนี่ย มีความจำเป็นจะต้องถูกจำกัดเอาไว้สำหรับเป็นกรณีซึ่งเอาไว้ใช้ในการเรียนการสอนเท่านั้นนะครับ การนำเอาแนวคิดเรื่องดังกล่าว มากำหนดชะตากรรมในการปกครองตามแนวทางที่พลเมืองนั้นๆเลือกเองโดยที่มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกสถาปนาอำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่อาณาเขตทางการปกครอง ปูทางไปสู่การสร้างอำนาจในกลุ่มพวกพ้องของตนเองเนี่ยมันจะนำไปสู่การแตกแยกของแผ่นดินนะครับ ถึงแม้ว่าเอาละณเวลานี้ อาจจะยังไม่ได้มีนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่ประกาศสนับสนุนแนวคิดในการทำประชามติถามสิทธิ์ในการปกครองตนเองอย่างตรงไปตรงมาอย่างเป็นทางการก็ตาม ถึงแม้ว่าหลายพรรคการเมืองเลือก ที่จะตีจาก แล้วก็เว้นระยะห่างจากผู้ที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้ ไม่ได้แปลความว่ามันไม่ได้มีภัยอันตรายต่อบูรณภาพแห่งดินแดนแปลความอีกทางหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นการเคลื่อนไหวโดยตรงของผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าพรรคการเมืองใดๆนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยคือความพยายามในการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดของนักศึกษาบางกลุ่ม และของนักวิชาการบางค่ายที่ถูกอบรมมาอย่างผิดๆและเข้าใจประวัติศาสตร์ไม่ถ่องแท้เกี่ยวกับอดีตของผืนแผ่นดินซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไทยนะครับ การหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดเนี่ยเกิดขึ้นในสถาบันการศึกษาหลายต่อหลายแห่งในประเทศไทย และจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นแหละครับ ไม่ใช่เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ไม่ครบถ้วนแต่เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดให้มีความรู้สึกเป็นอคติต่อบรรพบุรุษของประเทศชาติ การหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดนี้เกิดขึ้นด้วยการบ่มเพาะจากสถาบันทางวิชาการแต่มีผล trickle down มาสู่นักศึกษาที่มีความต้องการในการเคลื่อนไหว ส่วนตัวของนักศึกษาที่มีความต้องการเคลื่อนไหวก็จะจับเอาประเด็นนี้แหละครับชูขึ้นมาเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าต้องการสร้างบ้านสร้างเมืองซึ่งปราศจากการกดขี่และมีความใฝ่ฝันแบบผิดๆนะครับว่าถ้าเกิดมีประเทศใหม่ของตนเองขึ้นมา จะเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความผาสุกอย่างสมบูรณ์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นความเพ้อฝันในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และไม่ควรจะเป็น อย่าลืมนะครับ ราชอาณาจักรไทยคือประเทศซึ่งให้ทั้งสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคต่อคนกลุ่มคนทุกๆกลุ่ม โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติกับผู้ซึ่งนับถือศาสนาใดๆเลยทั้งสิ้น เรามีความเป็นผู้นิยมทางด้านวัฒนธรรม เรามีความเป็นผู้นิยมทางด้านศาสนาและราชอาณาจักรไทยนั้นให้เสรีภาพมากไม่น้อยไปกว่าประเทศไหนในโลกนี้เลยซะด้วยซ้ำไป ในกรณีของสิทธิผู้ซึ่งมีความเชื่อในมิติทางด้านศาสนาที่แตกต่างกันออกไป ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างตรงไปตรงมาอย่างชัดแจ้งของพรรคการเมืองหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนไหนก็ตามเนี่ยนะครับ ความพร้อมของการหว่านเมล็ดพันธุ์นั้นในที่สุดแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนในภาคใต้ของเรา จะถูกชักนำให้เชื่อ ในความเป็นไปได้ในการปกครองตนเองในรูปแบบที่เป็นกึ่งสหพันธรัฐหรือในรูปแบบที่เป็นการสร้างบูรณภาพทางดินแดนอย่างเป็นทางการแยกออกไปจากราชอาณาจักรไทย ความพร้อมในการหว่านเมล็ดพันธุ์ลักษณะนี้แหละครับย่อมเกิดขึ้นแล้วนะครับและมีขึ้นในสถาบันการศึกษาสิ่งที่ฝังอยู่ในจิตใจของนักศึกษาที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้เนี่ยคือความพร้อม ในการสนับสนุนให้มีการปลดแอกแล้วก็อ้างว่าเป็นสิทธิที่จะทำตามใจตนเองได้ เป็นสิ่งที่พึงมีถ้าเกิดว่าเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยจริงๆแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเต็มร้อยก็แล้วแต่นะครับ อยู่ภายใต้โลกที่เป็นระบอบ Nation State สิทธิในการกำหนดที่จะตามใจตนเองว่าจะมีเขตปกครองของตนเองได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสิทธิ์ที่มีอยู่เลยในรัฐธรรมนูญไม่มีหรอกครับ และเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรรวมไปถึงกองทัพภาคที่สี่ ก็ต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัดในเรื่องของการดำเนินคดีและรวมไปถึงความพร้อมเพรียงในการปรับทัศนคติผู้ซึ่งได้ทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางวิชาการให้พลเมืองมีความฝักใฝ่ที่ต้องการจะแยกดินแดน สิ่งที่ร้ายกาจเนี่ยนะครับมันไม่ใช่การเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างเปิดเผยนะครับไม่ใช่ เพราะว่าสิ่งนั้นไม่มีหรอกครับแต่สิ่งที่เป็นภัยคุกคามต่อบูรณภาพแห่งดินแดนของราชอาณาจักรไทยเนี่ย คือการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดนี้แหละครับว่าสามารถมีความสุขได้มากกว่าถ้าหากเป็นพลเมืองของแผ่นดินใหม่ซึ่งแยกออกมาจากแผ่นดินไทย ทัศนคติเนี่ยนะครับจะมีการปล่อยให้มีการหว่านเมล็ดพันธุ์กันอยู่มิได้โดยเด็ดขาดนะครับผู้ซึ่งพยายามที่จะกล่าวอ้างว่าการตั้งคำถามเฉยๆเป็นสิ่งที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยผู้นั้นไม่เข้าใจเลยครับ ว่าการตั้งคำถามในช่วงที่สถานการณ์ที่พลเมืองอาจจะมีมุมมองที่ไม่ไว้วางใจผู้ซึ่งมีอำนาจในการบริหารอยู่ หรือเพียงแค่ไม่พอใจกับสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมเฉยๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่คำตอบซึ่งมีความผูกมัดและดันไปเปิดให้มีความชอบธรรมทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการกำหนดตามใจตนเองสิทธิในการปกครองจึงเป็นสิ่งที่แม้แต่การตั้งคำถามแค่เริ่มต้นเนี่ยก็ผิดแล้วนะครับ แล้วการตั้งคำถามยังจะนำไปสู่การทำโฆษณาชวนเชื่ออย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คำตอบที่ได้เนี่ย เกินกว่าร้อยละห้าสิบต้องเป็นคำตอบที่ตอบรับหรือ yes และเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บฝ่ายความมั่นคงถ้าเกิดไม่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมความพยายามในการทำโฆษณาชวนเชื่อรวมไปถึงการฝังในจิตใจโอกาส ในการที่จะมีวันที่จะแยกดินแดนมันก็จะนำไปสู่ความสำเร็จของฝ่ายที่เรียกว่า separatist movement ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะเป็นเพียง mini separatist movement ก็ตามนะครับ ตัวอย่างในโลกที่มีการทำประชามติแล้วนำไปสู่การแบ่งแยกจริงๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายครับเท่าที่เราทุกคนสามารถจำได้แน่นอนรวมไปถึงการทำประชามติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ติมอร์ตะวันออกแยกตัวออกมาและในปัจจุบันนี้กลายเป็นประเทศติมอร์เลสเต นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนะครับ การทำประชามติเนี่ย ถึงแม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการแยกดินแดนก็จริง แต่มันไปสร้างความร้าวฉานและก็สร้างความแตกแยกขึ้นภายในประเทศอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ อย่างกรณีของประเทศสเปนนะครับเมื่อแคว้นกาตาลันเนี่ยมีการทำประชามติ และประชาชนเนี่ยโหวตรับข้อเสนอประชามติมีการโหวต yes นำมาสู่ความชอบธรรมในการที่จะแยกดินแดนแต่หน่วยงานรัฐบาลกลางเนี่ยไม่ยอมครับ ไม่ยอมให้มีการแยกดินแดนเกิดขึ้นจริงปัญหามันเลยตามมาเยอะแยะมากมายนะครับนำไปสู่ความร้าวฉานในประเทศชาติเพราะฉะนั้น แค่การตั้งคำถามเนี่ยก็เป็นปัญหาสร้างความแตกแยกให้กับประเทศชาติอย่างสูงแล้วนะครับ การปล่อยให้มีการตั้งคำถามเรื่องนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยทำไม่ได้ครับตราบใดก็ตามที่ยังมีเจตนารมณ์ที่ต้องการจะรักษาไว้ซึ่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของราชอาณาจักรไทยความเป็นซ้ายสุดโต่งในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่เอาจริงๆแล้ว แม้กระทั่งนักวิชาการและนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยหลายคนยังไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่าแนวคิดเนี่ยมันล้วนและแต่มาในคราบของคำอ้างว่าเสรีภาพทั้งนั้นเลย ในยุคคอมมิวนิสต์ แนวคิดแต่ละเรื่องจะมาในคราบของการอ้างว่าเป็นการสร้างความเสมอภาค แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยแนวคิดจะมาในคราบของการอ้างว่าเป็นเสรีภาพ ความเป็นซ้ายสุดโต่งนี่แหละครับจะเปิดโอกาสให้มีการอ้างคำว่าเสรีภาพแม้กระทั่งเรื่องบางเรื่องซึ่งบางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงแต่เกิดขึ้นแล้วในหลายๆประเทศ และนั่นก็คือการเปิดโอกาสให้ผู้ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะสามารถประกาศหย่าร้างกับบิดามารดาของตัวเองได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับในระบบกฎหมายของหลายๆประเทศในโลกตะวันตก ภัยคุกคามในยุคปัจจุบันซึ่งมาในรูปแบบของการอ้างคำว่าสิทธิเสรีภาพเพื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ย ถ้าเกิดเราคล้อยตามสิ่งที่มาในคราบของเสรีภาพแต่แท้จริงแล้วสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ในประเทศไทยนี้ในรูปแบบที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ มันจะไม่ใช่สิ่งที่เหลืออยู่ในเวลาที่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาเลยนะครับ